ฮันแน่ งงกันอยู่หรือเปล่า โปรแกรมสมาชิกกับโปรแกรมโบนัสที่ระบบส่งมาให้เรา แตกต่างกันอย่างไร คลิปนี้มีคำตอบให้ทุกคน และอย่าลืมไปตั้งค่ารับสิทธิ์ต่างๆที่ระบบส่งมาให้เรานะคะทุกคน ตอนนี้หลายคนเพื่อนๆหลายๆคนได้รับโปรแกรมสมาชิก แล้วก็ได้รับโปรแกรมโบนัสนะคะ แล้วหลายคนถามมาว่า โปรแกรมสมาชิกกับโปรแกรมโบนัสแตกต่างกันอย่างไรนะคะ อุ๋งอิ๋งจะมาเว้าในเรื่องของความแตกต่างของโปรแกรมสมาชิกกับโปรแกรมโบนัสนะคะ โปรแกรมโบนัสนะคะ หรือว่าโบนัสที่ระบบส่งมาให้เราตั้งค่านั้น จะมีกำหนด สามสิบ วัน อ่า สามสิบ มื้อ ที่นี่โปรแกรมโบนัสสิได้จากอีหยังแน่ รูปภาพ โพสต์ในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ ข้อความต่างๆ สวัสดีตอนเช้า สวัสดีตอนเย็น ข้อความทุกสิ่งทุกอย่างที่เราโพสต์ลงไปในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่ เป็นเงิน เป็นเหรียญ เป็นรายได้ทั้งหมด และอย่างที่สามก็คือการโพสต์วิดีโอคลิปสั้นคลิปยาว หรือวิดีโอพร้อมกับรูปภาพ สมมุติว่าเฮาลงรูปภาพในช่องคุณกำลังคิดอะไรอยู่แล้ว แล้วเราลงวิดีโอควบคู่กันไปแบบนี้กะสร้างรายได้คือกัน แต่โปรแกรมสมาชิกที่หลายคนได้ได้กันแล้วไม่กล้าตั้งค่านะคะ โปรแกรมสมาชิกคือบุคคลที่เราเป็นเจ้าของโปรไฟล์หรือเป็นเจ้าของเพจ เป็นผู้ได้โปรแกรมสมาชิก ทีนี้คนที่จะเกิดการสร้างรายได้กับโปรแกรมสมาชิก คือบุคคลที่เป็นโปรไฟล์ที่ระบบส่งเข้ามาให้เราให้ตั้งค่า จะได้จากการที่เพื่อนสมัครหรือสนับสนุนเรากดเข้าไปคำว่าสมัครข้อมูลบริการ หรือสมัครข้อมูลสมาชิกในวิดีโอคลิปต่างๆ หรือรูปภาพต่างๆ ที่เราหรือบุคคลที่ได้โปรแกรมสมาชิกนั้น ได้รับการตั้งค่า เอาง่ายๆก็คือว่าโปรแกรมสมาชิก คือเพื่อนเฮาสนับสนุน เช่นกันกับดาว อ่า โปรแกรมสมาชิกกับดาว คือกัน แต่โปรแกรมสมาชิกจะสมัครครั้งละ สามสิบห้า บาท ยกเลิกได้ตลอดเวลา ดาวส่งได้ตั้งแต่หนึ่งดาวเป็นต้นไปจนสิ้นสุดที่เท่าไหร่ก็แล้วแต่ความสมัครใจ แต่ โปรแกรมโบนัส คือระบบ เป็นผู้จ่ายให้เราเป็นผู้สนับสนุนเรา เป็นผู้ประเมินรายได้ของเรา แตกต่างกันนะ แยกให้ออกสองอย่างนี้ สู้ๆ